สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เด็กที่ไหนทำไมย้อมผมได้
เด็กพี่ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
ทำไมอะเดี๋ยวก็โตแล้วเปล่า
แล้วแม่ให้ย้อมผมแล้วเหรอ
แต่เกิดมาก็เป็นอย่างนี้เลยอ่ะเป็นแฟนกับผมเถอะนะ
โอ้โห
ผมชอบพี่
ไม่ได้
ทำไมอ่ะผมไม่ดีตรงไหนอ่ะ
ไม่ได้ไม่ดีแต่พี่จะไปอยู่ในคุก
ถ้าโตแล้วจะยอมเป็นแฟนกันไหมอ่ะ
ตอบยากเลย
ทำไมเล่า
เราเป็นเด็กเนี่ย
เอ้าก็บอกว่าโตแล้วไง
ยังไม่ถึงวัยอันควร
อะไรเราก็ถามเนี่ยว่าถ้าเกิดว่าโตแล้วอ่ะไม่ชอบมึงก็บอกกันตรงๆก็ได้ไม่เห็นต้องให้ความหวังเลยเชอะชิชะไม่ต้องมายุ่งเลยบอกว่าไม่ต้องมายุ่งยังไงเล่า
เอายังไม่ได้ยุ่งเลย
ไม่ต้องมายุ่งรอผมโตหน่อยได้ไหมล่ะ
อีกกี่ปีอะ
แป๊บเดียว3 2 1
หวัดดีครับ ผมโตละ
อันนี้โตเกินวัย
ผมโตแล้วหล่อไหม
โตแล้วแอบน่ากลัวนิดนึงนะ
ยังไงครับสรุปแล้ว คุณให้ผมโตแล้วคุณจะเป็นแฟนผมนะ
เราพูดเองหรือเปล่า
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลย
อะไรนะ
ทำไมเราเตี้ยกว่า
เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับขอบคุณครับ อะไร
อ้าวบอสมาทำอะไรครับนี่
อุ้ยใครไม่มี เอามาถามทางมั้ง
ถามทางที่อะไร
ไม่รู้